นอนบ้านอีกคืนนึงก็สิได้กลับกรุงเทพแล้วจ้า มื้ออื่นเช้าสินั่งเครื่องบินกลับกรุงเทพแล้ว มื้อนี้อีแม่ก็เลยไก่นึ่งสมุนไพรไว้ถ่าหญิงเอ้ยบ่ได้มาถ่ายขั้นตอนวิธีการทำเนาะค่ะ
เฮ็ด
ตอนนั้นไปเลาะโคกเลาะสวนอยู่หญิง สิเมือกรุงเทพแล้วก็เลยย่างเลาะบ้านฟ้าวเก็บเกี่ยวบรรยากาศเนาะค่ะทุกคนกับหลานน้อยแน่อีหยังแน่ตะเว็นตกดินแดดลมลมตกแล้วหญิง
เล่น
บรรยากาศบ้านเฮายามตอนแลงก็สิประมาณนี้แหละจ้ะทุกคน อากาศดีบ่บ้านฉันตกเช้าใหม่ๆจ้าวังบายหั่นก็เลยพากันย่างเล่นทงนาหญิงเอ้ยโลดชายพี่ของเฮาผู้บ่าวอุดรจ้าดนจังสิได้เหยียบหญ้าเหยียบดินแบบนี้เพิ่นอยู่แต่ในเมืองบ้านเอ้ยเพิ่นก็ติดติดกับน้องบ่อยากไปฮอดโรงเรียนอยากอุ้มน้องอยากเล่นน้องอยากเอาน้องทั้งน้องพันโตหนักหลายอุ้มก็สิบ่แพ้แล้วเมื่อยเมื่อยเพิ่นว่าน้องแล่นเดซันหญิงมารอบนี้น้องแล่นเป็นแล้วจ้าตอนก่อนหันยังย่างยังบ่เป็นยังนั่งรถเข็นอยู่เนาะก็สิแบบว่านุทางอุ้มนุทางพายรอบนี้ได้แล่นคูบเอาหญิงเอ้ยเพราะว่านางแล่นเป็นแล้วจ้าฉันเฮ็ดไก่นึ่งสมุนไพรไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วมาทายเอาตอนที่หนึ่งสุกตอนหอมๆเลยเนาะจ้ะ
ฝน เบิ่ง ดน มา แม่ ไก่บ้านนึ่งสมุนไพรมาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ
ไปตลาดกับคุณนายอีทมานะคะก็เลยสิมาซื้อเครื่องเฮ็ดหมูกระทะนี่แหละหญิงส่วนมากก็จะเป็นเครื่องสำเร็จเลยเพราะว่าขี้คร้านเฮ็ด <laughs> หญิงเอ้ยแนวอยากแนวกินแต่ละมื้อเป็นยากเป็นซ่าที่ครัวซุ่มสันโพสิซื้อแบบสำเร็จเลยค่ะหมูเห็ดเป็ดไก่เอามาแบบว่าพร้อมกินเลยน้ำจิ้มก็สำเร็จรูปเลยเนาะค่ะ
โพด ได้ข้าวเหมามาแต่ตลาดห่อหนึ่งข้าวเหมาอ่อนอ่อนห่อละแปดสิบบาทพี่น้องเอ้ยอยู่ตลาดบ้านอากาศบ่อืดบ่อยากค่ะเพิ่นเอามาขาย
หกโมงหกโมงครึ่งละบ้านเฮาก็ยังบ่ทันได้มืดดีหญิงมื้อนี้สิพากันกินแต่เว้นแน่จ้าเพราะว่ามื้ออื่นสิออกเดินทางตั้งแต่เช้าเนาะหญิงก็สิออกไปประมาณตีห้า
ฉัน เพราะว่า
ขึ้นเครื่องประมาณแปดโมงเก้าโมงเนาะค่ะบ้านฉันจากตัวจังหวัดก็ห่างกันหกสิบเจ็ดสิบโลพู้นหญิงใช้เวลาเดินทางเป็นชั่วโมงพู้นจ้าจังสิได้ไปขึ้นเครื่องก็ได้โพดโพบรรยากาศจังซี่แล้วพี่น้อง
เห็น
เอฟ ซี อยู่ไกลบ้านพากันขึ้นฮอดบ้านอยู่บ่น้อ
เมนู
หมูกระทะของเฮาปะทะไก่สมุนไพรของอีแม่ไผสิชนะเนาะมื้อนี้
หนึ่ง มาเด้อ
จ้ะทุกคนมากินหมูกระทะแซ่บๆนำกันมาบ้านเทื่อใดถ้าบ่ได้กินหมูกระทะนี่บ่แล้วดอกหญิงเอ้ยไปตลาดบ้านอากาศเนาะค่ะขับรถไปก็นู่ทางเลาะแน่จักหน่อยได้ไปซื้อเค้กมานำดีหญิงบ่มีวันเกิดไผดอกค่ะพากันอยากกินเค้กซื่อๆ
ได้
<laughs> กินหมูกระทะไปกินหมูกระทะมาจนพากันลืมกินฮอดก็เลยเข้าไปอาบน้ำสินอนแล้วดิหญิง
เค้ก
สองสาม ทุ่มนี่แหละ
ก็เลย เอ้า
ไปเปิดตู้เย็นอีแม่เห็นป้าลืมพากันกินเค้กสันดอกก็เลยโทรกันออกมากินเค้กใหม่กับหญิงอีทถ้าเบิ่งเด้อตอนถ่ายเป็นแต่อยากหัวอยากหัวหญิงมื้อนี้กินกันสี่ห้าคนจ้าเขาอีพ่ออีแม่เขาสะทมเพิ่นพากันกินไก่หนึ่งสมุนไพรทางหน้าบ้านพุ่นหญิงก็เลยบ่ได้มาอ้วนอัวน้ำซุ่มสันแต่เพิ่นบอกว่าสิแวะมาซิมน้ำอยู่ดอกหมูกระทะก็ได้ย่างไว้ถ่าแน่ว่าซั่นคลิปมื้อนี้พวกเธอว่าแปลกๆไปบ่หญิงกระท่อมน้อยฉันเป็นหยังหลอดไฟคือแสงสีสวยแท้หญิงเอ้ยหลอดไฟอันนี้ฉันไปตามหาพิกัดมาจากตอตอปักไว้ให้อยู่ในตะกร้าเด้อค่ะไปกดตามได้เลยหญิงถ่ายคลิปออกมาแล้วแสงสวยแบบนี้เลยจ้าฉันไม่ต้องแต่งสีแต่งอะไรเลยนะเพราะว่าไฟส่องสว่างหลอดนี้สวยละมุนอิหลิจ้ะทุกคน
อยู่ ถ่าย ละ เหมาะ
กับบรรยากาศกินหมูกระทะอยู่เถียงนาแบบบ้านๆแสงก็ยังแบบว่ามุนละมุนเหลืองอ่อนๆเฮ็ดให้มูดการถ่ายคลิปของเฮารู้สึกอบอุ่นขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยดิหญิงเอ้ยไฟ
ละ มัน ไฟ ก็มีส่วนเนาะค่ะในการเฮ็ดคลิปเฮ็ดเพจเพื่อนๆพี่ๆคนใดสนใจไปกดเอาอยู่ในตะกร้าต่อๆเด้อจ้ะชื่อช่องอยู่ในต่อๆก็ชื่อคือกันนี่แหละจ้ะกินนัวครัวบ้านๆมีทั้งหมดสามช่องหญิงฉันปักไว้ให้ทุกช่องเลยสามารถไปกดเอาสินค้าที่เฮาซื้อที่เฮาใส่อยู่ในนั้นได้เลยจ้ากรุงเทพเทื่อนี้อีกบ่โดนดอกจ้าอีกเดือนนึงก็สิได้ขึ้นมาบ้านคือเก่าสิมาเฮ็ดธุระปะปังหลายอย่างอยู่จ้าปานเที่ยวนาอยู่นี่แหละหญิงจึงสิได้คลิปวิถีบ้านๆชนบทชนบทมาฝากพี่น้อง
เพื่อน ซื้อ ส กับ เที่ยว
เอฟ ซี คนไกลบ้านที่คิดฮอดบ้านฮอดเฮือนฮอดซานกันเนาะจ้าทุกคนฟ้าวเบื่อกันเด้ออย่าว่าแต่พวกเธอเถาะหญิงฉันก็คือกันแต่ตอนแต่กี้ท่านได้เฮ็ดช่องเฮ็ดเพจเนาะค่ะก็ไปหาเบิ่งแต่ช่องแบบจังซี่แหละหญิงคิดฮอดบ้านอีหลีที่คนเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพอยู่ไกลบ้านแต่เห็นวิถีชีวิตครอบครัวแบบนี้คิดฮอดบ้านหลายหลายจ้ะทุกคนมื้อนี้ไปแล้วหญิงมากินยั่วเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้แหละค่ะบรรยากาศอีกมื้อนึงเนาะค่ะมื้ออื่นก็สิเป็นคลิปอยู่กรุงเทพแล้วเด้อจ้ะฝากพี่น้อง
อย่า มัน แฮ่ง อยู่บ้าน
เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันแน่ไปแล้วจ้ะทุกคนขอตัวลาไปก่อนมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
มื้อนี้